ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีธนูกันนะคะในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพระพฤหัสบดีงดงามยิ่งนักนะคะเป็นสี่แก่ลัคนา และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะได้ตำแหน่งปัญจมหาบุรุษโยคได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์มากมายเลยที่ บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของเจ้าชะตาอย่างสูงส่งวาสนาในเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ที่ทำงานนะคะเพราะว่าเล็งกับดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่ง เกษตราธิบดีแล้วก็มหาอุดซึ่งมาจากราชาโชคและมหาจักรด้วยนะคะในเรือนการงาน มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความหนุนนำช่วยเหลือให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จนะคะเพราะดาวพระพุธ ก็ได้ตำแหน่งปัญจมหาบุรุษโยคด้วย งดงามยิ่งนักเป็นดวงที่แข็งแรงมากเลยในเดือนสิงหาคมนี้นะคะดาวการเงินไม่ต้องห่วงเลยนะเพราะว่าได้ดาวพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีในรอบสามสิบปีโดยในวันที่เก้าสิงหาคมเนี่ยดาวพระเกตยกย้ายจากเรือนสัชชะมาสู่เรือน กระดุมพระเนี่ยนำหน้าเจ้าชะตาอยู่ข้างหน้าเลยของดีของศักดิ์สิทธิ์ของโบราณของเก่าของแก่มาสู่เจ้าชะตาอย่างน่าอิจฉาเลยเพราะมีคนอิจฉาแน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะพฤหัสบดีเป็นสี่ พี่น้องหยามจะทำความด้วยริษยานี่เลยอิจฉาริษยาแน่นอนแหละเพราะมีเรื่องของมรดกพินัยกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะดาวโชคลาภนี่ในเรือนราพะนี่ได้ตำแหน่งราชาโชคอีกและเป็นราชาโชคที่สถิตอยู่ในเรือนมรณะเล็งกับดาวการเงินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ แน่นอนมีเรื่องมีราวแต่ก็จะผ่านพ้นได้เพราะ เป็นแค่ความอิจฉาริษยาหรือการถูกทรยศกลั่นแกล้งหักหลังอาจจะเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังแต่เจ้าชะตาก็มีดาวพระอาทิตย์ในเรือนสุภะเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำแม้ว่าจะมีในเรื่องของอาจจะเป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าดาวพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะคือดาวพระราหูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนปุตตะนี่เลยนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยดาวพระราหูแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเทวีโชคมารเมษและตุลในมังกรนี่ดีจริงเอ่ยก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแต่โดยวิสัยของดาวพระราหูแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับของมึนเมาสิ่งเสพติด อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นธุรกิจงานเงานี่ถือว่างดงามนะคะแต่ดาวเจ้าเรือนราศีเมษคือดาวพระอังคารเนี่ยไปสถิตที่ ราศีพฤษภแม้ว่าจะได้ตำแหน่งราชาโชคแต่ก็เป็นเรือนอริ เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะ ก็ค่อยๆจัดค่อยๆเรียนกันให้ดีๆนะคะ สหัชชะปุตตะปุตตะมาอรินะคะ อาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะ ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นเปราะๆไป แต่ถึงอย่างไรก็ดีก็เป็นโอกาสที่งดงามอย่างยิ่งของชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูที่เจ้าชะตาอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงสูงส่ง และมีความเจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าชะตาเอง บ้านเรือนที่อยู่อาศัยทรัพย์สิน มรดกหน้าที่การงานบ้านรถนะมีโอกาสเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถแหละนะคะได้ของที่ดียิ่งขึ้นดียิ่งกว่าและมีชีวิตที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ถ้าถามถึงเรื่องของคดีความเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพันมาแล้วนะ ซึ่งเป็นคดีความที่เกี่ยวข้องกับวงตระกูลก็อาจจะเป็นไปได้ แต่เราก็จะมีโชคลาภวาสนาที่จะผ่านพ้นหรือได้ผ่านสิ่งดีๆที่เรากังวลมาเป็นเวลาอันยาวนานก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะมีความทุกข์อกทุกข์ใจในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินมรดก เราก็ค่อยๆจัดนะ แล้วก็อย่าทุกข์มากนักนะ เพราะว่าความทุกข์ของคนมีเงินมีทรัพย์เนี่ยแหมมันน่าสงสารยิ่งนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะหรือเป็นโอกาสที่ดีแหละนะของชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ